ร้านนี้คนลุมค่ะ อะไรเอ่ย ซาลาเปา เปาจี่หนึ่งเดียวในไทยนะคะ คิวยาวมาก เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์ โตเกียวแลนด์ค่ะ
โตเกียวไหมจ๊ะพี่ว่าไฟเดี๋ยวลองเปลี่ยนเดี๋ยว
พับกล้วยนี่เพื่อนๆ ไอเดียดีมากเลยนะร้านนี้ เห็ดออรินจิย่างนะคะ ซอสพริกแกงเขียวหวาน homemade ขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ Bakery ของคาวนะคะ ของหวาน การ์ดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริทอยู่ตรง BTS นะคะ ศาลาแดง ด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คือน้องอ้วนกลมนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าสีลมคอมเพล็กซ์นะคะ หรือว่าเซ็นทรัลสีลมนั่นเอง งานนี้ที่ริทจะพาเพื่อนๆไปนะคะ คืองานกินจุ Fest ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลย เดี๋ยวริทจะพาไปนะคะ จากตรง BTS นี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทางเชื่อมนะคะ เข้าด้านบนเลย ทางนี้คือทางออกที่ 4 นะคะ ถ้าหากตรงไปจะไปตรงสี่แยกนะคะ สี่แยกศาลาแดง ไปจุฬา ไปสวนลุมได้ค่ะ เราเลี้ยวเข้าแล้วนะคะ ขวามือ งานนะคะ จัดวันที่ 6-16 พฤศจิกายน พศ 2567 ค่ะ ประเดิมกันร้านแรกเลยนะคะ หันหน้าออก บีบีนค่ะ น้ำเต้าหู้ปั่นนะคะ ร้านนี้ เคน น้องขายอะไร อะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะมีพวกโทสต์ค่ะ จัดบูธสวยนะ ขนม ขนมปังนะคะ ขนมปังเนยครีมสด ดูซิว่ามีของคาวมั่งหรือเปล่านะ เจอแต่ขนมเนาะ อันนี้เป็นขนมหวานค่ะ รายละเอียดของคลิปอยู่ตรงคอมเมนต์บนสุดนะ แล้วก็ป้ายรถเมล์ด้วยนะคะสายรถเมล์ค่ะ ขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงลาดพร้าววังหินนะคะ วังหิน 49 ราคานะคะ 75 65 นะคะ 45ห่อหมกมีนะคะ เลอะล่อยหลอแล้วอ่ะ น้ำพริกเพื่อนๆเนี่ย เขียวหวานนะคะ ของคาวเจอแล้วนะ อันนี้เป็นป้านีกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาก็มีให้ทาน วันนี้เป็นวันแรกนะที่ลิศมาเนี่ย หันก่อนนะคะ ขนมถังแตกป้าติ๋มวังหลังค่ะ มาในธีมสีดำเหลืองนะคะ รอบนี้ ทองม้วนห่อบ้าบิ่นไส้มะพร้าวล้วน แปลกอะ อันไหนอะ นี่ ในถ้วยในจานนะคะ ในชาม ในกล่องนะ ในกล่องค่ะเพื่อนๆในกล่องกระดาษนะคะ นี่ทองม้วนสด ดูในรูปไปก่อนนะ นี่ไงทองม้วนกรอบนะคะ นี่ไส้มะพร้าว ราคา 120 บาทค่ะ เมื่อเช้าไปตลาดนัดหลังธนาคารออมสินมานะคะ เป็นตลาดนัดธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ เพื่อนๆลิสต์เอาเบอร์ให้ด้วยนะ เข้าไปดูกันได้นะคะ จะมีลิงก์ลอยๆมาประมาณนาทีที่2 คลิกเข้าไปได้ค่ะ ลิงก์ไหนก็ได้ที่ลอยๆขึ้นมาด้านบนประมาณเนี้ย เนี่ยคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอนะคะลิสต์จะเป็นคลิปแนะนำของลิสต์ เผื่อท่านไหนหาตลาดนะคะ หอมจัง โตเกียวนะคะแป้งนุ่มมาก โตเกียวแลนด์ค่ะ
เกียวไหมจ๊ะที่ว่าไฟเดี๋ยวลองเปลี่ยนเดี๋ยว
พับกล้วยนี่เพื่อนๆ ดูข้นมากเลยนะ
สอบถามได้นะคะแวะดูก่อนได้
ร้านนี้คนลุมค่ะอะไรเอ่ย ซาลาเปา ร้านนี้แปลกอะ
ไม่ดูขนมจีนนะจ้า ต่อคิวตรงนี้แล้วค่ะ
เปาจี่หนึ่งเดียวในไทยนะคะ
ของพี่ชื่ออะไรคะแต่ว่าเป็นธนาคารอื่นได้หมดเลยนะคะของคุณแป๋วติดมันถูค่ะมันถูกำลังนึ่ง
คงมีไส้อะค่ะเป็นซาลาเปาแหละเพื่อนๆแต่ว่าเขาเอามาจี่นะคะบนกระทะร้อนๆตอนแรกเลยนึกว่าเซาปิ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นซาลาเปา ชื่อแก้มใสซาลาเปาเปาจี่ค่ะ เหลาๆนะคะ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้เกลือเนื้อคัสตาร์ดนะคะ มีมายองเนสด้วย ข้าวมันไก่เจ๊กเม้งนะคะ มองไม่เห็นเลยแต่ดูกรอบมาก
ได้จ้ะ
ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก99ไซส์เล็ก90ค่ะ M 130 L 170 XL 220เจ๊กเม้งนะคะ 1,975 อันปังขนมปังนึ่งโฮมเมด กล่องละ45 บาท
สีม่วงอ่ะ สีชมพูสีฟ้าไม่ใช่หรอ
อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์สูตรอาม่าค่ะ แก้วละ25 30นะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ซอยอารี1จะมีแถวยาวเลยนะคะ รอบนี้ของกินยาวมาถึงทางนี้เลยค่ะ รอบอื่นจะเป็นแบบเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ มีคูปองด้วยเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะดูเมนูก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวเราดูร้านข้างๆก่อนนะคะ ไอศครีมสโมสรค่ะ
มันเป็นเครื่องรับข้าวไฟ
คูปองวันละรอบ
มาทุกวันเลยค่ะมาซื้อร้านหนูด้วยนะ
พรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้อีก
วันนี้มากินตัวเล็ก กินคูปองตัวเล็ก ถ่ายรูปไหม
มีนะคะ Bakery ของคาวนะคะ ของหวาน ขนมเปี๊ยะค่ะเพื่อนๆ ชื่อร้านละมุนลิ้นนะคะ ขยับมาด้านหลังนี้เป็นชาตามือค่ะ ไซรัปแอนมอร์นะคะ ขนมปังสังขยาใส่เป็นเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะน่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนลูกชิ้นเลย แล้วก็มีทับเป็นกล้วยก็มีอ่ะ ขอบคุณนะคะ เข้าใจทำนะคะ น่ารัก เป๋าตังเปเฉพาะในงานแจกคูปองส่วนลดสูงสุด 100 บาทนะคะ สแกนจ่ายผ่านเป๋าตัง เฮ้ยอันนี้ เพื่อนๆดู เห็ดย่างหมูหม่าล่านะคะ ทำเหมือนเคฟอ่ะแต่ว่าเป็นเมนูคาวอะค่ะ แป้งเคฟหอมนิลมันม่วง เนี่ยออกรายการครัวคุณต๋อยนะคะปากท้องต้องรู้แฉ ข่าวเช้านะคะ กินทีมัทฉะนะคะ lollipop เคฟ ไอ้พวกไอเดียดีมากเลยนะร้านนี้ เห็ดออรินจิย่างนะคะซอสพริกแกงเขียวหวาน homemade ราคา 99 นะคะ มีไข่กุ้งแครอทเพื่อนๆข้าวโพดดอกอัญชันนะคะ อันนี้120ดูแต่ละอันแบบน่ากินมาก ซอสลาบก็มีค่ะ อันนี้เป็นเมลอนนะคะเมลอนแล้วก็มีอะโวคาโด เนี่ย เคฟที่เป็นมากกว่าขนมหวานนะ วนนะคะอีกฝั่งหนึ่ง รอบนี้เขาคัดร้านมากเพื่อนๆ เป็น เอแคร์ โยเกิร์ตเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ยูชิค่ะ ใสๆนะคะมีน้ำแข็งใสด้วย เป็นโดนัทน่ะ ออกมาถึงร้านไอศครีมแล้วค่ะ เนี่ยตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่านะ บ่าย 3:49นะคะเวลานะปัจจุบันตรงเนี้ย คิวยาวมากเป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์ เด็กๆเลิกเรียนพอดีเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จัดวันที่ 6-16 นะคะหากมีโอกาสก็แวะมาค่ะมาสะดวกนะคะทั้งรถไฟฟ้านะคะแล้วก็รถเมล์เลยรถส่วนตัวก็มาสะดวกวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ